จำง่ายๆเลยครับ กินข้าวอ่าสมมติว่าเราล้มกระแทกอะไรอย่างเงี้ย นึกหลักการเลยกินข้าว กินข้าวคืออะไรข้าวครับเป็นภาษาอังกฤษคือ R I C E R เนี่ยก็คือตัวการ rest หรือพัก I ก็คือการประคบน้ำแข็งนะครับ C ก็คือตัวของ compression คือการรัดเพื่อไม่ให้มันเกิดการบวม แล้วก็ E คือเรื่องของการ elevation ก็คือตำแหน่งที่บาดเจ็บนั้นนะให้มันยกสูงขึ้น เพื่อลดการไหลเวียนของเลือดและทำให้อาการบวมลดลง ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันนำมาประยุกต์ใช้ตั้งแต่การที่เราแบบมีการล้มมีกระแทกประสบอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยช่วยได้แต่อันนึงที่เราเรามาประยุกต์ใช้กันก็คือ ในทางการศัลยกรรมต่างๆ หรือการทำหัตถการต่างๆมันคือมีการแบบบาดเจ็บของร่างกายเนาะเวลาเราแบบว่าต้องการให้มันไม่บวมไม่ช้ำต้องการให้มันเข้าที่ไวๆเราก็สามารถเอาหลักการกินข้าวเนี่ย R I C E เนี่ยไปประคบได้ ก็คือเช่น การใช้ตัวของ R ก็คือการพัก สมมุติว่าเราทำตัวของโปรแกรมฉีดฟิลเลอร์ แล้วก็มีการพักการใช้งานของใบหน้าหน่อย แล้วก็การที่เราแบบกลัวบวมแล้วก็เอาน้ำแข็งประคบก็คือตัว I เนาะส่วนตัวของ compression เนี่ยอาจจะแล้วแต่ตำแหน่ง ถ้าเป็นตำแหน่งหน้ามันก็อาจจะรัดยาก แต่ถ้าเป็นตำแหน่งบางอย่าง เช่นตำแหน่งแขนตำแหน่งเล็กก็อาจจะรัดเพื่อให้มันเข้าที่มากขึ้น จนกว่าการอักเสบมันจะดีขึ้น แต่ว่าตัว E เนี่ยเอามาใช้ได้เสมอ ก็คือการที่ยกหัวสูงกว่าหัวใจอย่างเงี้ย มันก็ช่วยลดอาการบวมได้ ซึ่งจริงๆกฎของตัวของ R I C E การกินข้าวเนี่ยมันเอามาประยุกต์ได้หลากหลายมากครับทางการแพทย์